วันนี้ผมจะพากองเชียร์เมืองทองของเรามาชมที่นั่งของทีมเยือนนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกองเชียร์แฟนคลับของเราเป็นห่วงในเรื่องความปลอดภัยนะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจกันนะฮะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ที่นั่งทีมเยือนเราจะแบ่งเอาไว้เริ่มต้นจากการที่ทีมเยือนมาจอดรถบริเวณในส่วนด้านหลังของสนามครับ และหลังจากนั้นก็ตามเข้ามาในโซนเกรดที่ 7 นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะแยกกันอย่างชัดเจนระหว่างทีมเหย้ากับทีมเยือนนะครับ พอเข้ามาถึงจะเห็นนะครับคุณผู้ชม ตรงอักษรภาษาอังกฤษตัว T และก็ตัว V เนี่ยก็คือเตรียมไว้ให้สำหรับในโซนของกองเชียร์ทีมเยือนครับ และบริเวณอักษรตัว D ก็จะเว้นห่างเอาไว้ครับ ตรงบริเวณตัว D นี่จะไม่มีใครนั่งนะฮะ จะเห็นนะครับว่าโซน N นั้นก็จะอยู่ห่างจากโซนทีมเยือนพอสมควร นี่ครับ มาดูใกล้ๆเนี่ยความจุของบริเวณตรงส่วนนี้ก็นับว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ และที่สำคัญมีรั้วรอบขอบชิดนะฮะ แล้วก็ยังมีหน่วยรักษาความปลอดภัย Security ที่ยืนประจำแต่ละจุดแต่ละจุดอย่างหนาแน่นด้วยล่ะครับ ในส่วนของกองเชียร์ทีมเยือนก็ไม่ต้องห่วงนะครับ วิสัยทัศน์และก็มุมมองในการมองภาพบริเวณนี้ก็เรียกว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ ดีกว่าหลังโกซะอีกครับ นี่ฮะ จะเห็นนะครับ ว่า จะมองได้กว้างขึ้นนะฮะ และเนื่องจากปีนี้เราได้ทำการติดเก้าอี้นะครับ ปริมาณของกองเชียร์ทีมเยือนก็อาจจะลดลงนะฮะ แต่ว่าก็จะได้ความ สะดวกสบายในการนั่งชมเกมการแข่งขันครับ